ทราบกันไหมครับว่า เงินสกุลของรัสเซียเรียกว่าอย่างไร คำว่าเงินภาษารัสเซียเรียกว่า деньги ถ้าแยกศัพท์มานะครับ สี่อักษรตัวแรก день แปลว่าวันครับ เป็นคำนามเพศชาย เติม ги เข้าไปครับ แปลว่าเงินนะครับ деньги คือของที่เราต้องใช้ทุกๆวันนะครับ เป็นปู่พจน์ของเพศชายนะครับ деньги деньги แปลว่าเงินครับ เงินที่ใช้นะครับ ไม่ใช่โลหะเงินนะครับ สกุลเงินรัสเซียนะครับ เรียกว่ารูเบิล รูเบิลนะครับนี่คือถ้าเทียบกับเงินไทยก็คือเงินบาท รูเบิลนี่มีทั้งธนบัตรแล้วก็เป็นเหรียญด้วยนะครับหนึ่งรูเบิลนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยโกเปกครับโกเปกก็คือถ้าก็คือเรียกว่ากาเปกาเทียบกับเงินไทยก็คือสตางค์นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเรียนรู้กับคำว่ารูเบิลและก็กาเปกากันก่อนนะครับ ก่อนอื่นขอเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าภาษาไทยที่เขียนซับไตเติลนะครับผมเราอย่าไปยึดติดกันมันนะครับ เนื่องจากมันเป็นอักษรสามหมู่แล้วภาษาไทยจะยากหน่อยนะครับ อักษรสูงกลางต่ำทำให้เราไม่สามารถจะใส่วรรณยุกต์ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นตัวอักษรแล้วนั่นคือแนวทางในการอ่าน ให้ฟังจากเสียงผมเป็นหลักนะครับ ให้จับเสียงผมแล้วออกตามเสียงที่ผมออกไปแล้วกันนะครับ ส่วนตัวที่ที่เขียนเป็นภาษาไทย ก็เป็นแค่แนวทางเพื่อไม่ให้เราหลงทางเท่านั้นนะครับรูเบิลรูเบิลอันนี้คือเงินบาทนะครับ เทียบกับเงินบาทนะครับ สกุลนี้ก็ใหญ่ที่สุดแล้วรูเบิลเป็นเพศชายนะครับคำนามของภาษารัสเซียนะครับ ถ้าลงด้วย мягкий знак หรือเครื่องหมายเสียงเบานะครับ นั่นคือเพศชายหรือเพศหญิง แต่ทีนี้คำว่ารูเบิลนี่นะครับกำหนดให้เป็นเพศชาย เราก็รู้เลยสกุลเงินรูเบิลนี้เป็นเพศชายนะครับครับรูเบิลจะไม่มีปัญหานะครับ ถ้าไม่เข้าการก ทีนี้นะครับ การกจะเข้าต่อเมื่อเป็นตัวเลข ตอนนี้เราก็มาดูคำนามหลังตัวเลขนะครับรูเบิลเป็นเพศชายนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูว่าหนึ่งรูเบิล สองถึงสี่รูเบิล ห้าถึงยี่สิบรูเบิล เรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งรูเบิลนะครับ один рубль один แปลว่าหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งรูเบิลคือ один рубль ถ้าสองถึงสี่รูเบิลนะครับคำว่ารูเบิลจะต้องเปลี่ยนเป็นนะครับ ตัด мягкий знак นะครับ ออกแล้วเติมตัว я เข้าไป ก็เป็นอ่าสองถึงสี่ก็คือ два рубля два рубля три рубля три рубля три แปลว่าสามนะครับ เพราะฉะนั้นสามรูเบิลก็คือ три рубля สี่ครับ четыре ครับสี่รูเบิลก็คือ четыре рубля четыре рубля ครับ ตอนนี้ระหว่างตัวเลขห้าถึงยี่สิบนะครับ เราจะใช้คำว่า рублей Рублей ตัวอย่างนะครับ Пять рублей ห้ารูเบิล Пять рублей สิบรูเบิลนะครับสิบคือ десять สิบรูเบิลคือ десять рублей десять рублей ยี่สิบนะครับ двадцать двадцать рублей двадцать рублей ยี่สิบรูเบิลครับทีนี้เราก็มาดูหน้าตาของเหรียญชนิดต่างๆนะครับของรัสเซียเขาเหรียญรูเบิลนะครับที่ใช้อยู่ในตลาดณปัจจุบันนี้ Один рубль Один рубль เหรียญหนึ่งรูเบิลนะครับ ครับจะมีตราแผ่นดินอยู่บนเหรียญนะครับด้านหนึ่งนั่นคืออินทรีสองหัว นี่คือตราแผ่นดินนะครับที่สองหัวนี้ไม่ใช่ตามสุภาษิตไทยนกสองหัวนะครับ อันนี้หมายถึงว่าประเทศรัสเซียลองคิดถึงภาพนะครับเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าเทียบเคียงนะครับเอาประเทศไทยสามสิบสองประเทศไทยรวมกันนะครับจะได้หนึ่งประเทศรัสเซียนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นที่เขาอยู่ในทวีปยุโรป อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในทวีปเอเชียเพราะฉะนั้นนะครับนกอินทรีสองหัวนั่นก็คือหัวหนึ่งมองไปทางทวีป ยุโรปนะครับอีกหัวหนึ่งมองไปทางทวีปเอเชียนั่นคือตราแผ่นดินเขานะครับ Два рубля два рубля два แปลว่าสองนะครับรูเบิลจึงเปลี่ยนเป็น рубля Пять рублей пять рублей ห้ารูเบิล пять แปลว่าห้าครับ Десять рублей десять рублей десять แปลว่าสิบ รูเบิลจึงเปลี่ยนเป็น рублей рублей десять рублей ครับทีนี้เราก็มาดูหน่วยย่อยของเหรียญนะครับถ้าเทียบเทียบกับเงินไทยก็คือเงินสตางค์นะครับ เขาเรียกว่าเงินโกเปกสำหรับคนไทยนะครับแต่ถ้าตามภาษารัสเซียเขาจะเรียกว่าเงิน กาเปกา กาเปกา จะแบ่งไปนะครับเหมือนเดิมครับแบ่งหน่วยนะครับตามหลังตัวเลขหนึ่ง กาเปกากาเปกาเป็นเพศหญิงครับสังเกตลงท้ายด้วยสระอานะครับเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นเพศหญิงก็เป็น одна копейка одна копейка одна แปลว่าหนึ่งครับขยายคำนามนะครับเพศหญิงด้วยกัน копейка одна копейка หนึ่งโกเปก ต่อไปสองถึงสี่นะครับ สองก็ต้องทำให้เป็นเพศหญิงนะครับเพราะก็ копейка เป็นเพศหญิงสองก็เป็น две จาก два แปลว่าสองใช้กับเพศชายเมื่อกี้นะครับตอนนี้เป็นเพศหญิงก็เป็น две две копейки две копейки สองโกเปก สามนะครับ три три копейки три копейки สี่นะครับ четыре สี่ต่อไปนะครับสี่โกเปกครับ четыре копейки четыре копейки ต่อไปครับ ระหว่างเลขห้าถึงยี่สิบนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น копеек пять копеек пять копеек ห้าโกเปก หลักในการเปลี่ยนนะครับห้าถึงยี่สิบนี่ก็หมายความว่าตั้งแต่หก เจ็ด แปด เก้า สิบจนถึงยี่สิบโกเปกนะครับ เราก็ต้องใช้คำว่า копеек นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เหรียญโกเปกนะครับมีแค่สองชนิดเท่านั้น คือสิบ กาเปกนะครับสิบโกเปกนะครับ แล้วก็ห้าสิบโกเปกสิบโกเปกคือ десять копеек десять копеек десять คือสิบ копейка นะครับ ตามหลังเลขสิบเปลี่ยนเป็น копеек ต่อไปครับห้าสิบโกเปกนะครับเพื่อกลายเป็น пятьдесят копеек пятьдесят копеек ห้าสิบโกเปกครับ ทีนี้เราก็มาดูแบงค์นะครับ แบงค์รัสเซีย ธนบัตรที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียคือแบงค์ห้าพันรูเบิลครับ ตอนนี้เราก็มาดูธนบัตรที่ใช้ในตลาดปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเริ่มจากแบงค์ย่อยๆก่อนนะครับ ฉบับแรกนะครับห้ารูเบิลนะครับ пять рублей пять рублей ต่อไปสิบรูเบิลนะครับสิบคือ десять นะครับ десять рублей десять рублей สิบรูเบิลห้าสิบรูเบิลครับ пятьдесят рублей пятьдесят рублей ห้าสิบรูเบิลต่อไปนะครับฉบับต่อไปคือ сто рублей сто рублей หนึ่งร้อยรูเบิลนะครับ ต่อไป двести рублей двести рублей สองร้อยรูเบิลนะครับฉบับต่อไปนะครับ пятьсот рублей пятьсот рублей пятьсот ก็คือห้าร้อยครับ тысяча рублей тысяча рублей หนึ่งพันรูเบิล две тысячи рублей две тысячи рублей สองพันรูเบิล пять тысяч рублей пять тысяч рублей ห้าพันรูเบิลสัญลักษณ์ของคำว่ารูเบิลนะครับ คือคล้ายๆกับตัว P ในภาษาอังกฤษนะครับ แต่จริงๆมันคือตัว R นะครับ นี่คืออักษรซีริลิกนะครับ ภาษารัสเซียเขาใช้อักษรซีริลิกนะครับในการเขียน ที่ตัว P ภาษาอังกฤษนั่นคือตัว R จะออกเสียงเป็นรูเบิลนะครับ R รูเบิลนะครับ อย่าไปสับสนกับภาษาอังกฤษนะครับ เพราะโดยปกติแล้วนะครับ ตัวย่อของหน่วยเงินทั่วโลกเนี่ยครับเขาจะใช้ตัวย่อจากภาษาอังกฤษอย่างเงินบาทนะครับ B นะครับ แล้วก็ขีดขีดนะครับ แต่ของเขาเป็น P ขีด แต่ไอ P ตัวนี้เราอย่าเข้าใจว่ามันเป็น P พอพานนะครับ จริงๆมันคือตัว R นะครับ ย่อมาจาก รูเบิลกับรูเบิลตอนนี้นะครับ เงินบาทของไทยนะครับ B R T บาท เป็นเพศชายนะครับ เพราะลงท้ายด้วยพยัญชนะนะครับ หน่วยบาทก็คือสตางค์ครับ สตางค์ สตางค์ครับ วันนี้ก็เป็น หนึ่ง บาทนะครับเวลาเข้าการรกครับ หนึ่ง บาทนะครับ один бат ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวลงท้าย ทีนี้เพราะหน่วยนะครับตามหลังตัวเลข สอง บาทถึง สี่ บาท จะต้องเปลี่ยนเป็น бата два бата два бата สอง บาท เป็นต่อไปนะครับ ระหว่างเลข ห้าถึงยี่สิบ นะครับ ห้า บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเรียกจนถึง ยี่สิบ เราจะต้องเปลี่ยนนะครับเป็นอ่า пять батов пять батов คือ ห้า บาท หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนถึง ยี่สิบ บาทนะครับ เราจะลงท้ายด้วยว่า батов นะครับ เช่น ยี่สิบ บาทคือ двадцать батов двадцать батов ทีนี้เราก็มาดูเหรียญที่ใช้ในตลาดไทยตอนนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาท один бат один бат เหรียญสองบาทนะครับ два бата два бата เหรียญห้าบาทนะครับ пять батов пять батов เหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาทนะครับ десять батов десять батов ครับทีนี้หน่วยย่อยสตางค์นะครับของไทยเรา один стang один стang หนึ่งสตางค์ สองถึงสี่นะครับ два станга два станга ห้าถึงยี่สิบนะครับ เราก็จะเติม ов เข้าไปก็จะกลายเป็นนะครับห้าสตางค์ก็คือ пять стангов пять стангов ครับ เหรียญที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับเหรียญสตางค์ของเราก็จะมี двадцать пять стангов двадцать пять стангов ยี่สิบห้าสตางค์ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ пятьдесят стангов пятьдесят стангов ธนบัตรของไทยนะครับ ดูที่ค่า ยี่สิบ บาทนะครับ двадцать батов двадцать батов แบงค์ห้าสิบนะครับ пятьдесят батов пятьдесят батов ธนบัตรร้อยนะครับ сто батов сто батов пятьсот батов пятьсот батов แบงค์พันนะครับ тысяча батов тысяча батов ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ มีคำถามถามกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ Большое спасибо. Всего доброго. ขอโชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับ